เป็นโรคหูเวียนหัวอ้วกอาเจียน
อ่า
รักษาปทุมเวชมันก็ไม่หาย
แล้วก็ รักษา
รักษาอะไรสองปีสามปีแล้วนอนก็ ไม่ค่อยจะหลับ
อืม นอนหงายได้ไหม
ก็หงายไม่ค่อยได้งานกินยานี่ก็หงายได้
เป็นถั่งเช่าแล้วเป็นยังไง
ดีขึ้น
อืม
อ้วกก็ไม่อ้วกเวียนก็ไม่เวียน
อืม อืม ไม่เวียนหัว
เวียน ไม่เวียนหัวอ้วกก็ไม่อ้วก
อ่า
น้องอยากได้ไหม
แล้วก็นอนหลับไหม
นอนหลับดี
นอนหลับดีกินข้าวได้เนาะ
กินข้าวได้นอนหลับดีหาย
อ่าแล้วร่างกายเป็นยังไง
ร่างกายมีแข็งแรงดี
อ่า แต่ก่อน
ก่อนมันปวดเมื่อยไปหมด
อ
นอนตะแคง หายืใจหายใจดีไหม
ม
หายใจก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างปวดหัวหัวทุกวันโล่งหมด
อืม
นี่เลยปวด ขาปวดน่องนี่แหละ
อ่าแล้วก็อาการเป็นไงตามน่อง
กลางวันไม่ปวดหรอกกลางคืนปวด
อ๋อ แล้วแล้วก็มีมีข้อยังชั่วบ้างไหม
ก็ยังชั่วขึ้นมาแล้ว
อ๋อ อืม แต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรมีแต่หัวกับ เวียนหัวนี่แหละมาก
อ่า แต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้หายแล้ว
อ่าหายเวียนหัว
หายเวียนหัวหายมันหายแล้วสองเดือนสามเดือนแล้วมันไม่เวียน
โอ้แล้วกินถั่งเช่าเนี่ยอ่ะ
นี่กินนั่นนี่แหละฉันฉันเช่า
อ่าตั้งแต่กินถั่งเช่ามาเนี่ยเนาะ
ครับ
เออ